ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สาวกเฮผีตกลงสัญญาใหม่อามัดถึงปี 2030 รายงานระบุแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงสัญญาใหม่กับอามัด ดิอัลโลจนถึงปี 2030 เหลือเพียงประกาศแบบเป็นทางการเท่านั้น อามัดกลายเป็นแข้งสำคัญภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม และเมื่อสุดสัปดาห์ก็เพิ่งทำประตูช่วยแมนยูไนเต็ดในเกมที่เสมอกับลิเวอร์พูล 2-2 สัญญาของอามัดจะหมดลงในสิ้นฤดูกาลนี้และมีออปชั่นขยายเพิ่มอีกปีแต่ปีศาจแดงไม่อยากเพียงแค่ขยายสัญญาชั่วคราวและเดินหน้าเจรจาเพื่อมอบสัญญาที่ดีกว่าให้เขารายงานจากฟาบริโซ โรมาโนนักข่าวดังยืนยันว่าการต่อสัญญาเกิดขึ้นแล้ว โดยดาวเตะวัย 22 ปีได้รับสัญญาถึงปี 2030 ไม่มีออปชั่นขยายเพิ่มและมาพร้อมค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้น คาดหมายกันว่าการประกาศแบบเป็นทางการจากแมนยูไนเต็ดจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้าหลังนักเตะจะเซ็นสัญญาในวันพฤหัสบดีนี้ อามัดย้ายจากอาตาลันตามาอยู่กับแมนยูไนเต็ดตั้งแต่ปี 2020 ก่อนจะโดนปล่อยยืมตัวไปอยู่กับเรนเจอร์ต่อด้วยซันเดอร์แลนด์ที่ที่เขาสร้างผลงานยิงไป 14 ประตูจากการลงเล่น 42 นัดในซีซั่น 2022 ถึง 2023 ฟอร์มดังกล่าวทำให้อามัดถูกเลือกเป็นนักเตะดาวรุ่งแห่งปีของซันเดอร์แลนด์รวมถึงคว้ารางวัลนักเตะแชมเปี้ยนชิพแห่งปีของ PFA จากการเปิดให้แฟนบอลโหวตช่วงนี้ฟอร์มของเขาก็ดียิงไป 3 ประตูจากการลงสนาม 6 เกมหลังสุดกับแมนยูไนเต็ดซึ่งรวมถึงประตูชัยในเกมเจอแมนซิตี้เมื่อเดือนธันวาคม ฟุตแมกาโตสื่อจากแดนน้ำหอมระบุว่านูโน่ เมนเดสแบ็กซ้ายของปารีสแซงต์แชร์กแมงนั้นสนใจที่จะไปร่วมงานกับรูเบน อาโมริมอีกครั้งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมนเดสไม่พอใจกับค่าเหนื่อยที่เขาได้รับจากเปแอสเชในเวลานี้และการเจรจาสัญญาใหม่ก็นิ่งมาตั้งแต่เดือนที่แล้วสัญญาของเขากำลังจะหมดลงในปีหน้านั่นทำให้เกิดข่าวเกี่ยวกับการย้ายออกจากทีมแต่เปแอสเชไม่ได้เป็นกังวลกับเรื่องดังกล่าวมากนักเพราะพวกเขาเชื่อว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาสัญญาเปแอสเชมีแผนที่จะเจรจาสัญญาใหม่กับเมนเดสในระหว่างนี้ไปจนถึงช่วงซัมเมอร์กระนั้นเชื่อว่าดาวเตะวัย 22 ปีมีความสนใจที่จะย้ายไปร่วมงานกับอโมริมอีกครั้งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอโมริมอยากให้แมนเต็ดดึงเข้ามาร่วมทีมโดยทันทีแต่โอกาสที่การเซ็นสัญญาเมนเดสในตลาดซื้อขายรอบนี้ดูไม่มีทางเกิดขึ้นถึงอย่างนั้นแมนเต็ดจะพยายามเซ็นสัญญาฟูลแบ็กชาวฝอยทองในซัมเมอร์หน้าแทนหากการเจรจาสัญญาของเมนเดสไม่คืบหน้าเมนเดสชอบที่ได้ร่วมงานกับอโมริมในสมัยเขาอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนและคิดว่าการย้ายไปอังกฤษจะเป็นโอกาสอันยอดเยี่ยมในการโชว์ฝีเท้าของเขา สกายเผยยังไร้เงาเซียแรดลงซ้อมผีสกายสปอร์ตสื่อเมืองผู้ดีเปิดเผยว่ามาคัตแรชฟอร์ดกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้ลงซ้อมพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมในวันนี้เซียแรดไม่มีชื่อในเกมบุกเสมอลิเวอร์พูล 2-2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยรูเบน อโมริมชี้แจงว่านักเตะมีอาการป่วยมาหลายวันและไม่สามารถลงซ้อมได้ แม้ล่วงเลยมาถึงกลางสัปดาห์สกายยังรายงานว่าไม่ปรากฏว่าเซียแรชลงสนามฝึกซ้อมที่แคริงตันในวันพุธนี้เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นพร้อมกระแสข่าวที่ว่าเอเย่นของแรชฟอร์ดเดินทางไปถึงเมืองมิลานเพื่อเจรจาเรื่องการย้ายสังกัดซบเอซีมิลานในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้นอกจากนั้นท็อตแนมฮอสเปอร์ก็ยังมีข่าวว่าสนใจขอยืมดาวยิงทีมชาติอังกฤษไปใช้งานจนจบซีซั่นนี้ด้วย ไม่ต้องลาพรีเมียร์ลีกแฉทีมสนยืมมาคัตแรชฟอร์ด เดลิเมลเผยมาคัตแรชฟอร์ดสามารถค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกได้ต่อไปแม้จะย้ายออกจากทีมแมนยูเนื่องจากมีหนึ่งสโมสรสนใจยืมตัวแรชฟอร์ดอยู่ในช่วงมองหาสโมสรใหม่เนื่องจากมีแนวโน้มว่าเขาไม่อยู่ในแผนของรูเบนอโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสซึ่งเคยหั่นเขาพ้นทีมนาน4เกมติดต่อกันและถึงขณะนี้ดาวยิงอังกฤษไม่ได้ลงเล่นให้ผีแดง6นัดติดต่อกันแล้ว ก่อนหน้านี้ The i Paper เผยว่ากองหน้าวัย 27 ปีบอกปัดข้อเสนอจาก3ทีมในลีกซาอุดิอาระเบียไปแล้ว แม้เขาจะได้ค่าแรงไม่น้อยกว่าที่รับจากต้นสังกัดสัปดาห์ละ 325,000 ปอนด์ก็ตามเนื่องจากตัวนักเตะยังหวังถูกเรียกกลับไปรับใช้ทีมชาติอังกฤษ กระทั่งล่าสุดแรชฟอร์ดหันมาตกเป็นข่าวกับเอซีมิลานยูเวนตุสและบรูเซียดอร์ทมุนด์โดยดีแอตเลติกเผยว่าตัวแทนของสตาร์ทีมผีแดงบินไปเจรจากับทีมปีศาจแดงดำแล้วกระนั้นก็ดีเดลี่เมลรายงานเมื่อ 8 มกราคมว่าแรชฟอร์ดสามารถเล่นในลีกอังกฤษต่อได้เนื่องจากสเปอร์สนใจยืมเข้าไปเสริมทัพในเดือนนี้หลังจากแอนปอสเตโคกลูกุนซือทีมไก่เดือยทองเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อเดือนธันวาคมถึงข่าวลือที่ถูกโยงกับศูนย์หน้าเด็กปั้นของถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดบอกตามตรงหากจะให้ผมมองดูทุกคนที่ถูกลือด้วยผมไม่มีเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นแน่บอสแอนเอ่ยในขณะนั้นสำหรับเราเรากำลังพยายามสร้างวินัยขึ้นมาที่นี่และเราจะทำต่อไปคุณสามารถถามถึงมาคัตได้แต่คุณสามารถถามถึงนักเตะทุกคนในพรีเมียร์ลีกได้เช่นกันและผมจะตอบเหมือนเดิม จบกันไม่ลงบรูโน่นั่งแท่นสร้างโอกาสเพื่อนมากสุดออปต้าจอมเก็บสถิติเปิดเผยว่าบรูโน่แฟร์นันด์กัปตันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือนักเตะที่สร้างโอกาสทำประตูมากสุดในพรีเมียร์ลีกและเป็นอันดับ 2 หากนับรวม 5 ลีกใหญ่ในยุโรปเซียนวระเบิดฟอร์มโดดเด่นระหว่างการบุกเสมอลิเวอร์พูล 2-2 ศึกแดงเดือดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเขาทำแอสซิสต์ให้ลิซโนมาร์ติเนสยิงเบิกร่องจากสถิติหากนับปีปฏิทิน 2024 แฟร์นันสร้างโอกาสให้เพื่อนถึง 99 ครั้ง ตามมาด้วยโคพาเมอร์ของเชลซี 97 หน และมาร์ตินโอเดการ์ดกับเควินเดอบรอยตามมาห่างๆที่ 84 ครั้ง แต่หากนับรวมเฉพาะฤดูกาลนี้เพียงอย่างเดียวนั้นบรูโน่สร้างโอกาสไปแล้วถึง 77 หน มากกว่าใครทั้งนั้นในพรีเมียร์ลีก กระนั้นหากดูที่แอสซิสต์เขาทำไปเพียง 11 ครั้งเท่านั้น บ่งบอกนัยยะบางอย่างสำหรับแนวรุกของปีศาจแดง สรุป 5 อันดับนักเตะที่สร้างโอกาสมากสุดในพรีเมียร์ลีก 1 บรูโน่ แฟร์นันด์ แมนยูไนเต็ด 77 ครั้ง 2 เดยัน ครูเซฟสกี้จากท็อตแนม 60 ครั้ง 3 โคพาเมอร์จากเชลซี 59 ครั้ง 4 บูคาโย ซาก้าจากอาร์เซนอล 57 ครั้ง 5 โมฮัมเหม็ด ซาลาห์จากลิเวอร์พูล 51 ครั้ง ขณะที่หากนับรวม 5 ลีกใหญ่ในยุโรปนั้นบรูโน่ตามหลังเพียงราฟินญาปีกของบาร์เซโลนาที่ทำได้มากกว่าเขา สรุป 5 อันดับนักเตะที่สร้างโอกาสมากสุดใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรป 1 ราฟินญา บาร์เซโลนา 81 ครั้ง 2 บรูโน่ แฟร์นันด์ แมนยูไนเต็ด 77 ครั้ง 3 อเล็กซ์ กรีมาลโด ไบเออร์ เลเวอร์เซน 62 ครั้ง 4 เดยัน คูลูเซฟสกี้ ท็อตแนม ฮอสเปอร์ 60 ครั้ง 5 โคพาเมอร์ เชลซี 59 ครั้ง เพื่อแชมป์ลีกโรนัลโดกระตุ้นอัลนาเซอร์รีบเซ็นกาเซมิโร่ คริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าซูเปอร์สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสกระตุ้นอัลนาเซอร์ต้นสังกัดในศึกซาอุดิโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบียให้คว้าตัวกาเซมิโร่กองกลางมากประสบการณ์ชาวบราซิเลียนเข้ามาร่วมทัพกาเซมิโร่แทบจะไม่มีอนาคตกับแมนยูไนเต็ดในยุคของกุนซือรูเบน อโมริม นั่นทำให้นักเตะมีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่าเตรียมโดนโละทิ้งจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 เดือนมกราคมหรือในช่วงซัมเมอร์ปี 2025 ล่าสุดมาก้าสื่อดังจากสเปนรายงานว่าโรนัลโดซึ่งมีสัญญากับอัลนาเซอร์จนถึงซัมเมอร์นี้ได้ออกโรงกระตุ้นต้นสังกัดให้ดึงกาเซมิโร่ที่เคยเล่นร่วมกับ CR7 ที่เรอัลมาดริดและแมนยูไนเต็ดให้ย้ายมาค้าแข้งด้วยกันอีกครั้งในดินแดนเศรษฐีน้ำมัน ทั้งนี้โรนัลโดเชื่อมั่นว่าถ้าหากอัลนาเซอร์คว้าตัวสตาร์ดีกรีทีมชาติบราซิลมาร่วมทัพได้จริงๆนั่นจะทำให้สโมสรมีโอกาสที่จะขับเคี่ยวกับอัลฮิลาลและอัลอิตติฮัดในการลุ้นแชมป์ลีกสูงสุดประเทศซาอุดิอาระเบียได้ แม็กไกวร์โดนห้ามขับ 56 วัน หลังซิ่งใต้รันเวย์ศาลอังกฤษมีคำสั่งห้ามแฮร์รี่แม็กไกวร์ขับรถเป็นเวลา 56 วัน ข้อหาใช้ความเร็วเกินกำหนดระหว่างอุโมงค์ถนนวิมสโลโรดใต้รันเวย์สนามบินแมนเชสเตอร์ แม็กไกวร์ก่อเหตุตั้งแต่เดือนมีนาคมปีก่อนโดยขับรถเรนจ์โรเวอร์คู่ใจด้วยความเร็ว 136 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในพื้นที่ซึ่งกฎหมายจำกัดไว้ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกล้องวัดความเร็วบันทึกเหตุการณ์ไว้และแม็กไกวร์ก็ยอมรับข้อกล่าวหาจนกระทั่งวันพุธที่ผ่านมาศาลท้องถิ่นมีคำพิพากษาโดยทนายประจำตัวนักเตะเข้ารับฟังบทลงโทษ แม็กไกวร์เคยโดนหักคะแนนใบขับขี่ข้อหาใช้ความเร็วเกินกำหนดมาแล้วเมื่อปี 2021 และหลังจากเหตุการณ์ที่สนามบินเพียง 3 วัน เจ้าตัวยังไปก่อความผิดเดียวกันที่เชฟฟิลด์เมืองบ้านเกิด นอกจากโทษแบน 65 วันแล้วแนวรับอังกฤษวัย 31 ปียังโดนค่าปรับค่าเสียหายและค่าธรรมเนียมทั้งหลายรวม 1,052 ปอนด์ เว็บยันวูฟเตะมุมยิงผีไม่ฟาวโกฮาเวิร์ดเว็บหัวหน้าองค์กรเป่ายืนยันประตูเตะมุมโดยตรงที่วูฟยิงได้จนนำไปสู่ประตูชัยในบ้านเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-0 เป็นไปตามกฎและไม่มีการฟาวใส่อังเดโอนาน่าพรีเมียร์ลีก 2 วิก่อนมาเทอุสคุนย่าปั่นโค้งลูกเตะมุมตุงตะข่ายให้วูฟออกนำโดยโอนาน่าโกปีแสดงฟ้องว่าโดนคู่แข่งขวางไว้ทั้งหน้าหลังอย่างไรก็ตามโทนี่แฮนดิงตันเป่าในสนามมองว่าไม่มีการฟาวเกิดขึ้นและแมตต์โดเฮอร์ตี้เป่า VAR ยืนยันแบบเดียวกันตัดสินให้วูฟได้ประตูโดเฮอร์ตี้ยืนอยู่ตรงนั้นโอนาน่าเป็นฝ่ายเข้าหามันไม่มีการผัวพันที่เท้าไม่มีการดึงมือกันไม่มีอะไรฟาวการเช็คเสร็จสิ้นผมยืนยันประตูโดโนฮีกล่าวผ่านคลิปซึ่งเว็บเปิดแสดงความโปร่งใสในรายงานกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเว็บยังกล่าวด้วยตัวเองให้เหตุผลเพิ่มเติมแน่นอนว่าตอนนี้เราเห็นการใช้แท็กติกในจังหวะเซตพีซมากขึ้นผู้เล่นแนวรุกพยายามเข้าใกล้ผู้รักษาประตูเราเห็นการขยับหลอกกับดักล้ำหน้าก่อนจะเล่นลูกเซตพีซนั่นคือสิ่งที่ผู้ตัดสินต้องปรับตัวและพิจารณาว่าอะไรบ้างที่อยู่ในกฎ เราคิดว่าจังหวะปัญหานี้ยังอยู่ในกฎผู้เล่นทุกคนมีสิทธิ์หาตำแหน่งยืนในสนามแมตต์โดเฮอร์ตี้ยืนอยู่ข้างหน้าและทำให้โอนาน่าเจอเรื่องยากแต่เขามีสิทธิ์ทำแบบนั้นเต็มที่สุดท้ายกลายเป็นโอนาน่าที่ขยับออกจากตัวโดเฮอร์ตี้และเข้าไปหาบูเอโนที่ยืนด้านหลังทุกอย่างเป็นจังหวะที่ปกติมากเราไม่เห็นการฟาวล์ของนักเตะวูฟตราบใดที่ไม่มีการขัดขวางแขนของผู้รักษาประตูมันอาจแตกต่างออกไปหากผู้รักษาประตูกำลังลอยตัวอยู่เพราะนั่นคือตอนที่พวกเขาเปราะบางขึ้นมากเมื่อโดนสัมผัสตัวแต่ในสถานการณ์นี้เราไม่เห็นอะไรแบบนั้นเราเห็นผู้เล่น2คนยึดตำแหน่งของตัวเองและนำไปสู่ประตูโดยตรงจากลูกเตะมุม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ